สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับลุงตึ๋งครับ วันนี้ลุงตึ๋งจะมาพาเพื่อนๆมาผสมดินปลูกกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้จะทำให้แบบชัดๆช้าๆชัดๆนะ คือการผสมดินปลูก พืชของเรานะฮะ ลุงตึ๋งว่าปลูกได้ทุกชนิดนะที่สูตรลุงตึ๋งนี่ คือ หาปากกามาจดครับเพื่อนๆสูตรมันมีอยู่ว่า1นะ ดิน3ถังเอาแบบเป็นถังดีกว่าถ้าแบบเป็นสัดส่วนเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงเอา ถังขนาดไหน ก็ได้นะ คือถัง นะ ดิน3ถังแบบนี้นะ เพื่อนๆจะใช้ถังขนาดไหนก็ได้ แต่การตวงคือดิน3ถัง แกบขี้ไก่1ถัง แกบเผา1ถัง ขุยมะพร้าว1ถัง ขี้ควาย1ถัง ปุ๋ย มูลไส้เดือน1ถัง นะ สูตรนี้ลุงตึงเพิ่มปุ๋ยมูลไส้เดือนเข้ามาอีก1เพราะ เลี้ยงเองแล้ว <coughs> สามารถเลี้ยงเองได้แล้ว ก็เลย มีส่วนผสมของดินมูลไส้เดือนนะ ถึงไหนละดินมูลไส้เดือน1ถัง นะ ครบหรือยังนี่ดินมีดิน3แกบขี้ไก่1แกบเผา1ขุยมะพร้าว1ขี้ควาย1อ้าวครบหรือยังเพื่อน เอาทวนใหม่ ดินมีดิน1ดิน3ถัง แกบขี้ไก่1ถังแกบเผา1ถังขุยมะพร้าว1ถังขี้ควาย1ถัง ปุ๋ยมูลไส้เดือน1ถัง เยอะเลยจำไม่ได้นะเพื่อนๆหาปากกามาจดนะครับ <laughs> เอาทวนอีกครั้ง สูตรของลุงตึงนี่ ดิน3ถัง แกบขี้ไก่1ถังขี้ควาย1ถังแกบเผา1ถังขุยมะพร้าว1ถัง ปุ๋ยมูลไส้เดือน1ถัง นะ ผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้น เอาน้ำ20 ลิตร ใส่ น้ำส้มควันไม้100 ซีซี น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง100 ซีซีEM 100 ซีซี น้ำหมักผลไม้100 ซีซี นะ แล้วก็น้ำหมักปลา100 ซีซี น้ำหมักขี้ไก่100 ซีซีเยอะเลยที่นี่ ถ้าทำตามทันไหมครับเพื่อนๆ ถ้าไม่ทันก็ใส่เป็นน้ำส้มควันไม้กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้นะหรือ EM พวกนั้นนะถ้าไม่มีนะ ใส่2อย่าง3อย่างนี้ก็พอนะคือน้ำส้มควันไม้นี่ขาดไม่ได้ฮะ มันจะช่วยปุ๋ย แบบปุ๋ยมันดีอยู่แล้วมันจะทำให้ดีขึ้นขึ้นยิ่งไปอ่ะนะน้ำส้มควันไม้นี่แล้วมันจะรักษาโรคพวกรากเน่าโคนเน่าพวกนั้นนะใบเหี่ยวใบแห้งพวกนั้น น้ำส้มควันไม้นี่ช่วยได้ขาดไม่ได้ฮะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาจะไปช่วยย่อยสลายพวกซาก วัตถุอินทรีย์นะซากพืชซากสัตว์พวกนั้นนะในดินปลูกของเราเนี่ย ให้มันย่อยเร็วนะย่อยสลายให้พืชให้เราได้กินได้ง่ายขึ้นนะเพื่อนๆนะ ฟังอีกรอบไหมครับ เอา น้ำหมักนี่ไม่เอาเยอะขนาดนั้นก็ได้นะเอาแค่น้ำส้มควันไม้ สัก100 ซีซีน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ100 ซีซีนะ ผสมในน้ำ แล้วก็เอามาราดรด ดินที่เราผสมไว้นะเพื่อนๆหมักทิ้งไว้7 วัน นะครับ เอาไปดูขั้นตอนกันเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่คือดินที่ลุงตึงผสมแล้วหมักไว้นานแล้วล่ะ มันมีส่วนผสมของ อยู่ในนี้นะตอนนี้มันมีส่วนผสมของ ดิน3ส่วน แกบขี้ไก่1ส่วน ขี้ควาย1ส่วนแกบเผา1ส่วน ลุงตึงไม่ยังสูตรนี้ยังไม่ได้ใส่ ขุยมะพร้าว ก็เลยจะมาเพิ่มขุยมะพร้าว1ส่วน แล้วก็ มูลไส้เดือนครับเพื่อนๆนี่มูลไส้เดือนนี่คือไส้เดือนจากฟาร์มของลุงตึงเองฟาร์มของลุงตึงเองนะ นี่ครับเป็น มูลไส้เดือน พันธุ์ Blue Worm เม็ดจะเล็กๆละเอียดมากเลยและกลิ่นจะไม่เหม็นคาวนะเพื่อนๆ อันนี้คือเอาขี้ควาย บ้านลุงตึงมันมีแต่ขี้ควายนะ เอาขี้ควายมาให้ไส้เดือนกินนะ ให้เขาย่อยสลายขี้ควายให้เราอ่ะนะ นี่1ถัง นะ เอาทวนใหม่ครับ ดิน3ถังพูดเป็นถังนะจะได้ง่ายขึ้น นี่ครับถังขนาดไหนก็ได้นะแบบนี้ก็ได้ ดิน3ถัง แกบขี้ไก่1ถัง ขี้ควาย1ถังแกบเผา1ถัง ขุยมะพร้าว1ถัง มูลไส้เดือน1ถัง จดไว้ยังครับเพื่อนๆหาปากกามาจดนะครับ <laughs> ฟังเฉยๆมันจำไม่ได้หรอก มี ดิน3ถัง แกบขี้ไก่1ถัง ขี้ควาย1ถัง แกบเผา1ถัง ขุยมะพร้าว1ถัง มูลไส้เดือน1ถังนี่นะมูลไส้เดือน จากฟาร์มเราเอง นี่ครับคือส่วนผสมของดินนะครับ น้ำต่างหากนะน้ำลุงตึ๋งก็เตรียมไว้แล้วน้ำไว้ลด แล้วก็หมักทิ้งไว้สัก7 วันนี่คือส่วนผสมของดิน คือทำตามนี้เลย เพื่อนๆท่านไหนไม่มีเวลาทำก็สั่งลุงตึ๋งได้นะครับ <laughs> คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวมีกำลังก็จะทำให้ นะครับ นี่คือส่วนผสมของดิน มีดิน3แกบขี้ไก่1ขี้ควาย1แกบเผา1ขุยมะพร้าว1มูลไส้เดือน1นี่ครับ ดินจะเอาเยอะหน่อยเพราะกันความเค็มของเขานะครับ กันกรดพวกนี้ ต้องใส่ดินเยอะหน่อยนะ ดิน3เลย3ต่อ1สูตร3ต่อ1นะครับเพื่อนๆประมาณนี้ ตัวนี้คือที่ลุงตึงผสมไว้แล้วนะ แต่จะมาเพิ่ม ขุยมะพร้าวกับ มูลไส้เดือน นี่ครับเข้าไปอีก แล้วก็จะผสมแล้วก็จะทำน้ำหมัก น้ำหมักเพราะนั้น มาลด แล้วก็ทิ้งไว้7 วันนี่ลุงตึงมี EM ด้วยครับวันนี้ นี่ครับ EM ตัวนี้คือที่ลุงตึงพาเพื่อนๆขยายเมื่อ 7-8 วันก่อนนะเมื่อวันที่19นะ ที่ทำ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ พวกนี้ใส่เป็น200เลยก็ได้ครับต่อน้ำ20 ลิตรเนี่ยฮะ ถังสีนี่ มันไม่เป็นไรเพราะเรายังไม่ได้ปลูกเลยนะเพราะเราจะทำการหมักซะก่อนนะครับเพื่อนๆนี่คือ อันนี้คือ น้ำส้มควันไม้ที่ผลิตเองนะทำถังเผาถ่านเองลุงตึงทำถังเผาถ่านเองนะครับ นี่ครับ น้ำส้มควันไม้ คือลุงตึงทำครบวงจรเลยตอนนี้ <laughs> สำหรับดินปลูกนี้จะใช้อะไรก็มีหมดอันนั้นก็เป็นหมักขี้ไก่หมักขี้ไก่ก็หมักหัวปลา ก็จะใส่ในส่วนผสมของน้ำนี้เข้าไปด้วยนะครับ เอาเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลย สำหรับการผสมน้ำ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวจะผสมน้ำให้ดูก่อนฮะเดี๋ยวดินปลูกนี่คงจะเข้าใจกันแล้วล่ะฮะนะเพื่อนๆนะ ก็แค่เอาส่วนผสมพวกนั้นมาผสมกันแล้วก็ผสมให้มันเข้ากันแล้วก็ทำน้ำหมักนี้ลดนะครับ ขาดไม่ได้คือน้ำหมักพวกนี้ ขาดไม่ได้เลยคือ น้ำส้มควันไม้มันจะช่วยรักษาโรคให้เราด้วยนะครับเพื่อนๆนะ นะเดี๋ยวลุงตึงทำน้ำหมักให้ดูก่อน น้ำที่จะไปราดรด ดินผสมของเราอะนะ นี่ครับ ลุงตึงจะ ใส่เป็นอันนี้คือน้ำส้มควันไม้นะครับเห็นสีไหมครับ พอจะมองเห็นสีไหมครับ <laughs> อันนี้จะใส่เป็น200 ซีซีเลย กันรากเน่าโคนเน่านะ เพี้ยไผ่ไรแดงนะรักษาได้ดีเลยครับเพื่อนๆขาดน้ำส้มควันไม้ไม่ได้นะครับถ้าจะคิดจะปลูกสมุนไพรนะนี่ครับลุงตึงใส่เป็น200 ซีซี นี่ครับน้ำ20 ลิตรลุงตึงใส่ไป200 ซีซี นะครับสำหรับน้ำส้มควันไม้ นะ ต่อไป อันนี้จะเป็น EM EM นี่ก็ช่วย ได้หลายอย่างเหมือนกันครับ ใส่ น้ำใส่น้อง ก็ไม่เน่าอ่ะนะ ใส่เป็น200เหมือนกัน นี่ครับ EM ต่อไปก็จะเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้มันจะช่วยย่อยสลายวัตถุอินทรีย์นะซากพืชซากสัตว์200 ซีซีเหมือนกัน อันนี้เราจะทำน้ำหมักให้ก่อนนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะเค็มแต่อะไรเพราะเราจะหมักทิ้งไว้7 วันขึ้นไปนะ เราค่อยเอานำมาใช้ นี่ครับนี่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนไม่มีก็ใช้2-3อย่างนี้ก็พอแล้วครับนี่คือน้ำส้มควันไม้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือ EM พวกนี้นะ แต่ลุงตึงมีเยอะหน่อย ลุงตึงจะใส่เป็น ขี้ไก่ น้ำหมักขี้ไก่ เอา100 ซีซีพอ น้ำหมักขี้ไก่นะ100 ซีซี ต่อไปก็จะเป็นน้ำหมักปลา เพื่อนๆท่านไหนไม่มีก็ไม่ต้องใส่ฮะใส่ น้ำส้มควันไม้กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ เหลือแล้ว อันนี้คือที่ลุงตึงมีลุงตึงก็ใส่ไป น้ำหมักนี่ไม่เป็นไรครับมันไม่ตีกันหรอก <laughs> คือพวกเราจะเอารถอยู่แล้ว อันนี้น้ำหมักผลไม้ป้าเขาหมักไว้นานแล้วล่ะ อ้าวพอแล้ว เพื่อนท่านไหนไม่มีก็ใส่แค่น้ำส้มควันไม้กับจุลินทรีย์สงเคราะห์แสงนี่ก็ได้ครับ ลุงตึงก็ทำให้มันยุ่งยากขึ้นมา <laughs> นิดหน่อย นี่คือเราได้แล้วนี่คือน้ำหมัก ที่เราจะไว้ราดรดดินปลูกของเรานะ คนๆให้เข้ากันหน่อย เสร็จแล้วครับ น้ำหมักที่เราจะเอาไว้รดดินปลูกของเราต่อไปไปผสม ขั้นตอนต่อไปเราก็มาผสมดินกันเลย คือ ดินตัวนี้ลุงตึงผสมมี ดิน3แกบขี้ไก่1ขี้ควาย1แกบเผา1นะอยู่ในนี่แต่ยังไม่มีเจ้า มูลไส้เดือนวันนี้จะมาเพิ่มมูลไส้เดือนเข้าไปอีก1ถัง แล้วก็ขุยมะพร้าว1ถังนะครับเพื่อนๆ เยอะเลย ที่ใส่เยอะเพราะเราทำเองได้แล้วสำหรับมูลไส้เดือนนะ ครับเพื่อนๆขุยมะพร้าวนี่ต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะฮะ5 วันขึ้นไป นะ แช่น้ำไว้ก่อน แล้วเราค่อยเอามาใส่ เอาให้สารที่อยู่ใน ขุยมะพร้าวนี่เขาจางลงอะนะ แล้วค่อยเอามาใส่ดินปลูกครับ ครับเพื่อนๆเมื่อเราผสมดินให้เข้ากันดีแล้ว ลุงตึงก็จะขยาย กองให้มันแบนๆลงประมาณนี้ครับจะทำเป็นขู่ร่องไว้ตรงนี้นะ ไว้เวลาเราลดน้ำนะน้ำมันจะอยู่ในนี้ นะ น้ำหมักพวกนั้นนะฮะ เอามาลด แล้วก็จะหาผ้ายางมาคลุมไว้นะ หมักทิ้งไว้อีก7 วันเราค่อยเอาเข้าขึ้นมาใช้นะครับเพื่อนๆนะ ต่อไปเราก็ลดน้ำกันเลย นี่นะ คือดิน ที่เรา นี่ดินสูตรพรีเมียม luxury <laughs> สูตรเด็ดครับเพื่อนๆ ปลูกพืชอะไรก็ได้ ทำให้รากเดินดีนะ แตกพุ่มแตกกอ นี่ครับ นี่คือขั้นตอน สุดท้ายคือเอาน้ำที่เรา ผสมไว้นั้น มาลด ต่อไปก็หาผ้ามาคลุมนะคลุม ปิดทิ้งไว้7 วันนะครับเพื่อนๆนะ ครับผมเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับสูตรทำดินหมักของลุงตึง เดี๋ยวจะ อะไร ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง มีดิน3ถังแกบขี้ไก่1ถังขี้ควาย1ถัง แกบเผา1ถัง ขุยมะพร้าว1ถังมูลไส้เดือน นะมูลไส้เดือนแท้ๆเลยนะของลุงตึง <laughs> เลี้ยงเองพ่อเลี้ยงเอง1ถัง นี่คือสูตรผสมของดิน นะผสมให้เข้ากัน แล้วก็ผสมน้ำ20 ลิตร นะ น้ำส้มควันไม้200มิลลิลิตร200 ซีซีแหละ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง200 ซีซี นะ ถ้าไม่มีตัวอื่นก็ใส่แค่2ตัวนี้พอ นะครับเพื่อนๆที่ลุงตึงทำนี่คือทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะ คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้มันจะไปช่วยย่อย ธาตุอาหารวัตถุอินทรีย์ที่เราผสมกันไว้ในดินนะฮะให้มันย่อยสลายให้มันเร็วขึ้น นะครับแล้วก็น้ำส้มควันไม้นี่จะไปช่วยพวกรากเน่าโคนเน่านะพวกรักษาโรคเชื้อราต่างๆครับน้ำส้มควันไม้นะครับ ถ้าไม่มีตัวอื่นก็ใส่2ตัวนี้พอ หรือเพื่อนๆท่านไหนไม่มีเวลาทำอยากให้ลุงถึงทำให้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับดินปลูกนะฮะ อ้าว ตามลุงตึงทันไหมครับ <laughs> หาปากกามาจดไว้นะครับ <laughs> ถ้าคลิปนี้พอมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังคิดอยากจะทำดินปลูกกันนะ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งติดตามให้ลุงตึงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆสวยๆให้เพื่อนๆได้ รับชมกันต่อไปในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ